คุณผู้ชมช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องย้ำถึงเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์นะ
อืม
แล้วยิ่งไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
ควรจะต้องรีบไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณผู้ชมนะครับเข้าไปเลยครับเข้าไปที่ร้านค้าเจอแผงลอตเตอรี่อยู่ตรงหน้าก็เลือกเบอร์ที่ใช่สำหรับคุณผู้ชมไปเลือกกันเลยครับว่าอยากจะเป็นเบอร์ไหนอะไรยังไง
เออ เดี๋ยว เออ ฮะเดี๋ยว วันเดือนมีนา
แหมคุณ
ใช่
เราต้องไปใช้สิทธิ์วันที่24มีนาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นก็ไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะอ้าว
แต่เนี่ยเราไปเลือกลอตเตอรี่ที่ใช่สำหรับเราเพื่อมีโอกาสมาเปลี่ยนอนาคตเรามันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชม
เลือกอะไร
เราสามารถเปลี่ยนอนาคตเราสามารถเลือกอนาคตด้วยมือของเราเอง
เอาอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้อง
โอ้โฮ
คุณอยากเลือกเบอร์ไหน
เป็นความหวัง
คุณเลือกหลายเบอร์ก็ได้
แล้วแต่
เฮ้ยมันดีอย่างนี้นี่เอง
เห็นไหม สิทธิ์เราได้เยอะขนาดนี้
ดีจัง
เฮ้ยดิฉันเพิ่งรู้
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกลอตเตอรี่ที่นี่รับรองถูกจิตถูกใจหนุ่มๆอย่างแน่นอนเลยฮะ
อืม
เริ่มงงแล้วนะ
ยังไงเนี่ย
แม่
นี่ดูสิครับ ไปเลยครับอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
จ้
โอ้ไปเลยจ้
รับรอง
า
ะ
ว่าถ้าไปที่แผงนี้ไม่มีทางเลยไปไหนครับ
จ้า
เฝ้าแผงอยู่นี่เลยไม่ไปไหน
เอ้ยจะไปทำไม
โอ้โห คุณชนะน่าจะไปช่วยขายเนาะ
<laughs> แต่ผมให้ดูเนี่ยไม่ได้ให้ดูความสวยนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูอะไร
ให้ดูเรื่องราวของการเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่ครับไม่ได้สวยอย่างเดียวนี่ไม่อายทำกิน
อืม
มาขายลอตเตอรี่ครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองเธอบอกว่าขายลอตเตอรี่แบบนี้นะมีรายได้เนี่ยงวดละ
ค่ะ
5,000 ถึง 6,000 บาทเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 10,000 ถึง 12,000 ประมาณนั้น
อา
เธอคนนี้บอกเลยว่าเป็นนางฟ้าขวัญใจแผงลอตเตอรี่
อื ม
ว้าว
<laughs> ผู้สื่อข่าวไปถามครับว่านางฟ้าองค์นี้
โอ้โฮจำแลงมายังไง
<laughs> มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ
คนนี้คือน้องอ๋อมชื่อนางสาวนริศราชัยสิทธิ์ครับอายุ 20 ปีเท่านั้นเองครับเธอเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลย
ค่ะ
เนี่ยครับ ก็ถามนะครับว่าน้องอ๋อมเนี่ยแหมทำไมถึงมาขายลอตเตอรี่อยู่นี้เล่าเธอก็บอกว่าอ๋อ เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็อยากจะมาขายลอตเตอรี่เพื่อที่จะหารายได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว
ค่ะ ขายมานานหรือยังคะเนี่ย
อืม
ขายมานานแล้วเธอบอกว่าไม่ได้เพิ่งมาทำนะฮะ
ค่ะ
มาขายลอตเตอรี่เนี่ย10 ปีแล้วนะครับเธอขายตั้งแต่ตอนอายุ10
ฮะ
ขวบครับ
ขวบเหรอ
โอ้โฮสวยแล้วกตัญญูแล้วดีข้ยันด้วยนะ
โอ ค่ะ
ควรจะต้องรีบไปอุดหนุนเหมาแผงเลยครับ
อืมคุณชนะเขาเป็นคนชอบแบบทำบุญกับเด็ก
อื
โอ้ใช่ครับ
ม
นะ
<laughs> อยากเห็นเด็กไทยมี
มีอนาคต
การศึกษาที่ดี
ค่ะ
<laughs> เอ้านี่แหละครับเธอบอกว่าเธออาศัยช่วงเลิกเรียนนะครับออกมาตระเวนขายลอตเตอรี่ตามร้านอาหารทั่วเลยท
อืม
ั่วเมืองเลย
ค่ะ
คือทั่วเมืองจังหวัดเลย
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มของทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็บางครั้งบางเวลาถ้ามีโอกาสนะครับเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวอีกส่วนหนึ่งก็เอาเก็บไว้ใช้ของตัวเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้ ให้กับทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ
อ๋อดีมาก
อ๋อน่ารักมากๆ
อยากฟังเสียงน้องอ๋อมจังเลยหน้าตาสวยขนาดนี้เสียงจะเป็นยังไงกันนะไปลองฟังกันหน่อยครับ
จ้า
ช่วงเลิกเรียนก็จะมาขายตอนเย็นนะคะแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์หนูก็จะขายบ้างอะค่ะถ้ามันทันถ้าเลขมันได้วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะแผงลอตเตอรี่ก็จะมาประมาณ400ใบค่ะ
ขายหมดภายในกี่วัน
ก็5วันค่ะ5วัน6วันค่ะแบ่งเบาพ่อแม่ค่ะเพราะว่าเงินอาทิตย์อย่างนี้ถ้าหนูมาขายลอตเตอรี่ก็แบ่งเบาไม่ได้ของมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แม่
เป็นคนจิตใจดี
เขาพูดจบแล้ว
อ่ะ
เขาพูดจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
ใช่จบนานแล้วด้วย
ฟังเพลินเลยนะ
ฟังอีกรอบได้ไหม
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณชนะเขาบอกว่าความรักกับหวยเนี่ยมันเหมือนกัน
ยังไง
ยังไงอะ
เหมือนกันตรงที่ทำให้เจ็บแต่ไม่เคยเข็ดเลยสักท
โอี้ยมันก็ขาดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เข็ดหรอกแบบนี้ไม่เข็ดหรอก
แม่
<laughs> แม
เอา
่
เห็นแบบนี้แล้ว
ค่ะ
บอกเลยว่าอยากจะมอบเพลงสักเพลงหนึ่งให้กับน้องอ๋อมเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจ
อ๋อเหรอ
ให้กับคุณเองอะสิ
จากพวกเรา มอบให้กับน้องอ๋อมเข้าไปเอาไปลองฟังกันดูครับ
ค่ะ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
สวยขนาดนั้นหนึ่งหวานขนาดนี้ที่สุดก็พอดีถูกใจฉันเลย
เดี๋ยว ไม่อยากให้คุณร้องเพลง จริงๆ
เฮ้ย
ทำไมคุณต้องร้องเพลงทุกวันเลยอ่ะ
บางทีเนี่ย
สงสารเพลงเขา
เรากำลังดูอะไรเพลินๆฟังอะไรเคลิ้มๆพอได้ยินเสียงคุณปุ๊บ หมดอารมณ์อ่ะเสียลมณ์อ่ะ
เอาคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะ
ไปอุดหนุนน้องเขา
ค่ะ
ผมย้ำเรื่องนี้ไปอุดหนุนบางคนไปขอเลยนะ
ขออ่ะ
ขอแบบขอตรงๆเลย
ขอซื้อหวยลอตเตอรี่หน่อย
ขอหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ
พอแล้ว
ไปหยุดอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็อยู่เฉยๆ
ถ้าไม่หยุดถ้าไม่อยู่ตรงนี้ต้องไปอยู่ตรงนู้น